สวัสดีครับเตตาวาไรตี้นิวโดยสุทัศน์ผลบุญนะครับ วันนี้เรา แวะมาชื่นชม กับบรรยากาศ ของการ ปลูกกล้วย ภายในพื้นที่ 7 ไร่ ซึ่งเป็นบ้าน พัก เป็นบ้านทรงไทยของ คุณหมอจ๋าวารังคณาและก็อาจารย์วิรัตคุ้มโภคานะครับ บริเวณ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ในการทำนาและก็เป็น บ่อปลานะครับ ก็ปลูก ต้นไม้ กันพอประมาณแล้วนะครับ เจริญเติบโตก็มีมะพร้าวมีผลไม้มีกิมซุงนะแล้วก็มี ไก่ไข่ซึ่งก็เก็บเพื่อจะทานไข่ได้ทุกวันนะครับก็ถือว่าเป็นความพอดีพอเพียง ของครอบครัวคุ้มโภคานะครับ ก็ได้ มีโอกาสนะครับพาทีมงานจากโศกสันสโมสร นำเอาต้นกล้วย มาขุด แล้วก็ปลูก นะผสมผสานไปกับ มูลไก่มูลเป็ด แล้วก็ หญ้าฟางนะครับผสมผสานกันไป รดน้ำ ไม่ว่าจะเป็นในห้วงปลายปีนะครับจะเป็นปีใหม่ละ แต่ถ้าเผื่อว่าพื้นดินมันยังชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมันก็จะให้ผลนะครับเพียง8 เดือนนะครับกล้วยก็จะออกดอกออกผล ให้ปลีให้ดอกให้ผลนะได้กิน ได้ชื่นชมอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็ นำเสนอได้ด้วยความภาคภูมิใจ แล้วในส่วนของ FC นะถามมาว่า ปุ๋ย นะปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ เป็ดนะจากฟาร์มสืบผลบุญโดย คุณอาร์มจตุรงค์ผลบุญนะครับก็ สามารถที่จะสั่งได้นะครับ ไปรับถึงฟาร์มก็25 บาทต่อถุงนะ ถุงหนึ่งก็ประมาณสัก เกือบ50 กิโลนะแล้วก็ถ้าเผื่อว่านำมาส่งถึงที่ตามออเดอร์นะก็จะประมาณถุงละ30 บาทนะครับ เพื่อ ทำให้โลกของเรามีความ ชุ่มชื้นนะมีพลัง ในการที่จะปรับปรุงสภาวะดินนะครับให้เป็นธรรมชาติดีมากๆเลยนะอย่างเช่น ที่เราปลูกกล้วยแล้วใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักลงไปในวันนี้นะครับเอ้าสุดยอดถ้าเผื่อยังไงก็สนใจก็ เตตาวาไรตี้ครับมีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube นะไปดูกันได้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ